และนี่เป็นปัญหาที่เพื่อนๆเจอกันอยู่สำหรับการใช้งานบัญชี Gmail หรือว่าบัญชี Google นั่นเองนะครับ โดยเฉพาะอีเมลที่สมัครใหม่นะครับ พอสมัครใหม่ปุ๊บใช้งานไปสักพักมันก็เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยครับ บอกให้เรายืนยันว่าเป็นเรานั่นเองนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปสมัครอีเมลใหม่นะ จริงๆไม่ต้องไปสมัครใหม่นะครับ แค่เรายืนยันทำตามขั้นตอนนี้ให้เสร็จ เราก็สามารถกลับมาใช้งานบัญชี Gmail ของเราได้เหมือนเดิมแล้วครับ เอาละครับ เรามาเริ่มทำพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ เข้าผ่านช่องทางไหนก็ได้ ผ่าน Play Store ผ่านบัญชี Gmail ก็ได้นะครับ มันจะเด้งมาขึ้นหน้านี้เลย หลังจากที่เราเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับ ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำตามโจทย์ที่เขาบอกตอนนี้นะครับ เขาจะให้เรากดเลือกครับว่าอันไหนเป็นไฟจราจรนะครับ เราก็กดตามโจทย์เลยครับ ติ๊กไปทีละช่องนะครับ ตรงนี้เป็นไฟจราจรนะครับ ติ๊กให้ครอบคลุมนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มถัดไป ต่อมาครับ รถประจำทางนะครับ ก็คือรถบัสตัวนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมไหนที่มีชิ้นส่วนของรถประจำทางเราติ๊กให้หมดเลยครับ จากนั้นก็กดยืนยันครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อมาให้เรากดที่ปุ่มถัดไปที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ พอกดเข้ามาที่ปุ่มถัดไปแล้ว เราก็แค่ยืนยันรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเราได้ตามปกติเลยครับ หลังจากที่เรายืนยันรหัสผ่านบัญชี Gmail ของเราเสร็จแล้ว เราก็จะกลับมาใช้งานบัญชี Gmail ของเราได้ตามปกติเลยครับ เพราะเรายืนยันกับเขาแล้วว่า เราไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่บอทที่มาสร้างอีเมลเอาไว้หลอกคนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการแก้ปัญหาใช้งานบัญชี Gmail ไม่ได้นะครับ อยู่ดีๆ มันก็เด้งขึ้นมาบอกเราว่าเราเป็นหุ่นยนต์นั่นเอง เราก็แค่ยืนยันตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ นายตึงหนืดหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ